กดใช้ พรีเซ็ต แล้วภาพไม่สวยแก้ไขอย่างไร ตัวอย่างของคลิปวิดีโอนี้เป็นการใช้ พรีเซ็ต Agfa Portrait XPS 160 จาก DozzDIY รูปแบบที่มีชื่อว่าสีแบบที่ 3 ชดเชยลบ ผลที่เกิดขึ้นหลังจากการกดใช้ พรีเซ็ต นั้นภาพถ่ายมืดลงอย่างมากจนรายละเอียดหลายส่วนในภาพไม่สามารถมองเห็นได้ง่าย การแก้ไขนั้นก็ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากไปกว่าการเปิดเงาและเพิ่มค่าการรับแสงโดยรวมอีกทั้งคอยตรวจสอบส่วนที่อาจจะสว่างมากเกินไปด้วย Filter Tab ที่เราสามารถกำหนดเงื่อนไขแบบ Luminance Range ตรวจสอบผลลัพธ์ด้วยการปรับไปเรื่อยๆ อีกปัญหาหนึ่งของ พรีเซ็ต ฟิล์มคือการซ้อนทับของ grain เดิมที่มีอยู่ หากผู้ใช้มีความกังวลหรืออยากรื้อออกไปก็ให้ไปที่ Panel Effect แล้วปรับค่า Amount ของส่วน grain ให้เป็น0จากนั้นทำการปรับแต่งเพิ่มความคมชัดเพิ่มเติม ก็พร้อมสำหรับการส่งออก เพราะมีเพียงบางตอนเท่านั้นที่สามารถรับชมได้แบบสาธารณะสมัครรับ playlist คลิปวิดีโอที่เหลือทั้งหมด พร้อมอัปเดตใหม่ในปี 2021 เพียง 1,490 บาท ติดต่อทางข้อความเพจ Facebook DozzDIY